เรื่องนี้ไปดูอุบัติเหตุสุดโกลาหลที่คนทำไม่เกี่ยว งงไหม ไปดู
ดีครับผมใจสวรรค์ศรีกำพลเจ้าของร้าน เจ เอส Electric พระนครศรีอยุธยาครับผมขับรถไปตามถนนเส้นสุรินทร์สังขะ
เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง รถคันนี้กำลังขับไปสุรินทร์ครับก็ขับมาสบายๆไม่มีอะไรครับถนนก็โล่งดีโอ้โหชิลมาก อ่ะเฮ้ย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 รถตัดหน้ารถตัดหน้าเบรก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  เฮ้ยโดนคันหลังชนเลยอะอะไรวะเนี่ยเฮ้ยมายังไงวะเนี่ยโอ้ยโดนชนหลังเลยไปดูทีนะ นี่ครับขับมาอยู่ดีๆสังเกตมอเตอร์ไซคันนี้ครับ ขับย้อนสอนมาตั้งแต่ฝั่งโน้นครับแล้วยังข้ามเลยมาตัดหน้าฝั่งนี้อีก จนรถนี่เขาชนกันพังวายวอดหมดเพราะหลบเจ๊คันเดียวเฮ้ยแล้วมอเตอร์ไซค์เจ๊เฮ้ยมอเตอร์ไซค์เจ๊เจ๊ไปไหนอะโดนชนล้มหรือเปล่าเป็นไรมากหรือเปล่าเนี่ยอ่า เจ๊ไม่เป็นไรเจ๊สบายมากเจ๊ไปแล้วนะกลับดีๆนะจ๊ะเจ๊จ๋าเอาเฮ้ยเดี๋ยวกลับมาเคลียร์ก่อนเฮ้ยเจ๊ไม่เกี่ยวแกนั่นแหละตัวเกี่ยวเลยตัวดีเลยด้วยทำเขาชนกันแล้วก็ไปหน้าตาเฉยเลยเอาดูกันให้จะจากกันอีกที นี่นี่วิ่งย้อนสอนข้ามมาจากฝั่งโน้นมาตัดหน้าฝั่งนี้นั่นเขาชนกันเละเทะแล้วแกก็ไปหน้าตาเฉยเลยเจ๊ไปแล้วนะ เฮ้ย ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
มีมอเตอร์ไซค์วิ่งแบบไม่ไม่คาดฝันเลยจะข้ามไปอีกฝั่งแบบไม่มองเราเลยตกใจเบรกรถกระทันหันไอ้รถมาข้างหลังมาชนท้ายเราเจ็บใจคือคันมอเตอร์ไซค์ต้นเหตุหันมามองนิดเดียวแบบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นไปเลย
เอาเลยเจ๊ เอาที่เจ๊สบายใจละกัน
ขอขอบคุณคุณใจสวรรค์ศรีกำพลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเรื่องขับตัดหน้าแล้วไปเลย